วันนี้สาธิตการ ปะยางนะคะ ขั้นตอนแรกเอากระดาษทราย ขูดพื้นผิว บริเวณที่รั่วนะคะ ให้เรียบเรียบอันนี้กำลังขูดอยู่เลย อันนี้ขัดเรียบแล้วนะคะ
เนี่ย
เรียบแล้ว
ทีเนี้ยเราดูอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะอย่าเพิ่งอัดก็ได้เจ๊
อัดแล้ว
คือเราดูว่าให้ขนาดมันเนี่ยอย่างอันเนี้ยยางมันใหญ่
เทียบ
ว่ามันสามารถ
เราใช้ไงได้
อันนี้สำหรับ
อ๋อ
แต่บางทียางหมอบของผมมันเล็กนะผมจะตัด
อืม
เพราะไม่ให้มันเกิน
อ๋อครึ่งเดียว
อันนี้ยางหมอบนะคะต้องใช้ที่ปะแบบวงกลม
ไม่ให้มันเกิน
ใช่ไหม
อย่างเนี้ยคิดว่าได้อยู่
อืม
เทียบดูก่อน ปิด
เนี่ยอันนี้คือ
อ๋อต้องรอให้มันแห้งก่อน
อันนี้ก็
ทริคอีกอย่างหนึ่ง
แล้วค่อยทากาว
แกะออกแกะออก
คือ การทากาวเนี่ยเอาอันนี้
อันนี้แกะแล้วนะคะแกะออก
การทากาวซึ่งทากาวอ่ะอันเนี้ยทริคสำคัญในการทำก็คือ
ต่อไปทากาว
ทาตัวนี้ใช่ไหม ต้องใช้นิ้วนะเพื่อเกลี่ยให้มัน สม่ำเสมอ
เกลี่ย เกลี่ย
ใช่อันนี้นิดนึง
อันนี้นิดนึง
เกลี่ยให้มันสม่ำเสมอ เนี่ยตรงเนี้ยเราต้องรอให้มัน
แห้ง
แห้ง เกือบแห้งเกือบแห้งสนิทแห้งแบบเกือบสนิท
จะสนิท
เนี่ยเราดูมีพัดลมเป่าเดี๋ยวดู ให้มันแห้งเกือบสนิท
พอใกล้แห้งแล้วก็เอาแผ่นปะ แปะเข้าไปแล้วก็ รีด
อืม
ตามนี้นะคะ มือใหม่นะสำหรับมือใหม่
พอรีดปุ๊บเนี่ย อันนี้คือเทคนิคของตัวอีกก็คือพยายาม หนีบ บีบมันนะครับให้มัน
อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะของโปร
อ๋อให้มันแน่นๆให้มันแน่น
แน่นๆมีวิธีอะไรก็ได้ถ้าเกิดบางทีอยู่บ้านเนี่ยใช้อย่างนี้เลย
ๆอ๋อเหรอแล้วก็ไปนั่งทับ้
โอ นั่งทับ
ไม่ต้องนั่งทับอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่รีบก็10 นาที15 นาทีเอาให้มัน